มาทำขนมเข่งอัญชันมะพร้าวอ่อนแบบหอมนุ่มอร่อยๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย นักกิน โดยกวางจะใช้เป็นน้ำสะอาดใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยดอกอัญชัน ตั้งไฟต้มให้ร้อนให้น้ำออกสีเลยค่ะ พอได้น้ำเข้มสีสวยตามที่ต้องการแล้ว เอาเทกรองผ่านกระชอนพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำสะอาด นวดนวดผสมให้เข้ากันเลย และจะค่อยๆทยอยใส่น้ำมะพร้าว สลับกับนวดนวดให้เข้ากันเลย พอนวดนวดมาสักพักสัมผัสได้ว่าน้ำตาลละลายหมด จะใส่น้ำมะพร้าวที่เหลือลงไป และนวดนวดให้แป้งคลายเลยค่ะ ได้แล้วจะใส่น้ำดอกอัญชันลงไป และคนๆผสมให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ พอแป้งละลายดีไม่เป็นเม็ดแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนๆผสมให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วกวางจะใช้เป็นกระทงห้ากัดแบบนี้ เอาวางในถ้วยจีบอลูมิเนียมเรียงใส่ลังถึงไว้ และจะใช้เป็นผ้าหรือกระดาษจุ่มน้ำมันพืชนิดหน่อย เช็ดเช็ดทาทาให้ทั่วกระทงเลย ได้แล้วตักขนมมาใส่เลยค่ะ ของกวางจะใส่ให้เหลือขอบแค่นิดหน่อยนะคะ ได้แล้วยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้ ยี่สิบสอง ชิ้นเลยนะคะ ขนมเย็นสนิทแล้วจะร่อนแกะง่ายๆแบบนี้เลย จะได้เนื้อขนมแบบเหนียวนุ่มอร่อยๆ น่ากิน